อ่า เจ็บป่ะ อ๋อช่วยหน่อยได้ไหม
เป็นอะไรคะ
โอ้เจ็บว่ะที่เนี่ย
ตรงนี้เหรอบริเวณนี้
อยู่แถวนี้
ส่วนใหญ่นะคะ นักกีฬาหรือว่าคนที่ชอบทำกิจกรรมซ้ำๆก็มักจะบาดเจ็บช่วงบริเวณตรงนี้นะคะ โยคะช่วยได้ เดี๋ยวเรามาฝึกโยคะกันค่ะ Warrior One เริ่มเลยนะคะ มือจับเอว ก้าวเท้าขวาไปด้านขวากว้างๆค่ะ ไป เปิดปลายเท้าหัวเข่าไปด้านขวา 90 องศานะคะ หันสะโพกซ้ายขวาไปทางด้านขวาด้วย สำหรับคนที่ตัวตึงนะคะ ไม่สามารถวางส้นเท้าได้ ให้ลองยกส้นเท้าซ้ายขึ้นมาค่ะ งอหัวเข่าข้างขวา ย่อเข่าลงค่ะ เอาแค่พอรู้สึกว่าตึงหน้าขาซ้าย ตึงใต้สะโพกด้านขวา ยกแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะค่ะ ยืดตัวด้านข้างไว้ตลอด อย่าลืมนะคะ กดเท้าให้แน่นเพื่อการทรงตัวที่ดีขึ้น แล้วก็ช่วยยืดต้นขาด้านหลังด้วย เปลี่ยนค่ะ มือสองข้างจับเอว ยืนขึ้นค่ะ เหยียดขาตรง ซ้ายหันค่ะ ก้าวเท้าขวากลับไปชิดซ้าย อย่าลืมนะคะทำอีกข้างหนึ่งด้วย เดี๋ยวเราจะเริ่มที่ท่านั่ง Spine Twist นะคะ เพื่อช่วยยืดด้านนอกสะโพกกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ วางเข่าซ้ายที่พื้น ข้อเท้าขวาค่อมเข่าซ้าย กดสะโพกให้แน่นค่ะ บิดลำตัวมาทางด้านขวา ยืดหลังขึ้น หายใจเข้าออกสบายๆ ระหว่างทำท่าให้รู้สึกว่าเรากดสะโพกข้างขวาไว้ที่พื้นแน่นๆนะคะ อย่าลืมนะว่าท่านี้ช่วยยืดสะโพกด้านนอก ตรงส่วนนี้ที่บาดเจ็บ ค้างไว้นะคะ บิดไปทางด้านขวา หายใจสบาย เสร็จแล้วก็อย่าลืมเปลี่ยนข้างทำอีกข้างนึงด้วยนะคะ ท่าต่อไปนะคะ Locust Pose ท่านี้จะให้ผู้ฝึกนอนคว่ำเหยียดแขนและเหยียดขานะคะ เตรียมค่ะ ยกลำตัวขึ้น ระหว่างทำท่าบีบสะโพก บีบขาข้อเท้าให้ชิดกันนะคะ อยู่ในท่าหายใจสบายๆ รู้สึกว่าออกแรงขาอยู่ตลอดเวลา จะรู้สึกว่ากระชับกล้ามเนื้อรอบๆสะโพกนะคะ ค้างไว้หายใจสบายนะ เดี๋ยวเราจะออกจากท่ากันนะคะ วางลำตัวลงค่ะ แขนลดลงค่ะ คุณสามารถทำตามได้ที่บ้านนะคะ ทำซ้ำบ่อยๆก็ได้ อย่าลืมนะคะมาฝึกโยคะที่ Yoga and Me กันค่ะ